นี่จ้ะ โห วันนี้ลูกค้าใจดีนะเนี่ย ซื้อหมูปิ้ง3ไม้ข้าวเหนียว1ห่อ แต่ให้ตังค์มาตั้ง18,000
โหเจ๊จริงเหรอเจ๊ฉันขอดูหน่อยดิ โหเจ๊นี่มันแบงก์กาโม่ฉันก็นึกว่าแบงก์จริงซะอีก
ฉันรู้อยู่แล้วแหละ ว่าเขาไม่มีตังค์ แต่แบบเนี้ย มันก็น่ารักดีนะ
เฮ้ยเจ๊ แต่ว่าเผลอๆเนี่ย มันอาจจะเป็นเหมือนในละครก็ได้นะเจ๊ที่วันหนึ่งพอเขามีตังค์ขึ้นมาเนี่ยเขาจะกลับมาตอบแทนบุญคุณเจ๊เป็นแบบ10 เท่า100 เท่าเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะเจ๊ เฮ้ยแต่ว่า ถ้าวันนั้นมาถึงเนี่ย เจ๊อย่าลืมฉันนะเจ๊
โอ๊ยอย่าโลกสวยได้ปะนี่มันชีวิตจริงนะไม่ใช่ในละคร เอาตรงๆปะ แขนขาก็มีครบมาเที่ยวกินฟรีของคนอื่นแบบเนี้ยเขาเรียกขี้เกียจอย่ะ ไม่เห็นจะน่าสงสารเลยสักนิดเดียว
ชีวิตเขาจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะ แต่ถ้าเขาลำบากจริงๆ ฉันก็ให้กินฟรีได้หมดแหละ ถือว่าช่วยๆกันไป
เพราะมีคนแบบแม่ค้าเยอะไงคนเขาเลยมาขอกินฟรีแบบนี้ พอรู้ว่าถ้าทำตัวน่าสงสารสักหน่อยก็มีคนเห็นใจละ เดี๋ยวนี้มีคนหลากหลายรูปแบบรู้หน้าไม่รู้ใจหรอกนะ ก็ลองเก็บเอาไปคิดดูละกัน ฉันไปละ
มองโลกในแง่ร้ายเกินไปปะเจ๊ว่าไหม อืม นี่เจ๊ นี่เขามาขอกินฟรีเหรอ โหเจ๊ มาขอกินฟรีทุกวันแบบเนี้ย มันก็ไม่ไหวมั้ง
จะทำไงได้อะ ถ้าไม่ให้กิน เขาก็จะมายืนอยู่หน้าร้านไม่ไปไหน แต่พอให้กิน ก็รีบออกไปอย่างที่เห็นนี่แหละ
ผมขอแค่2-3ไม้เองยังงกไปหน่อยเลย
แต่ว่าวันนี้ฉันขายหมดแล้ว มันเหลือแค่ไม้เดียว
ไม่อยากให้ผมกินก็พูดมาเหอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ
นี่ ถ้าผมไม่ลำบากผมไม่มาขอคุณกินฟรีหรอก สงสารคนที่เขาลำบากหน่อยซิ งั้น ถ้าหมูปิ้งหมด เอาตังค์มา30 บาทจะไปซื้ออย่างอื่นกิน เอามาดิ
ฉันให้ไม่ได้หรอกนะ
โถ่ยทำไมจะไม่ได้ที่หมูปิ้งกับข้าวเหนียวยังได้เลย
ที่ฉันให้เพราะว่าฉันเห็นใจ แต่แบบนี้มันเรียกรีดไถกันแล้ว
ไม่รู้แหละเอาตังมา
เฮ้ย นี่ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เอามาสิวะ
ไม่ได้นะ
เฮ้ย เอามา
เฮ้ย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 หยุดนะเว้ยปล่อยดิ นี่แกจะทำอะไรของแกวะ
ไม่ใช่เรื่องของแกอย่ามายุ่ง
หน้าไม่อายเขาอุตส่าห์ให้กินฟรีทุกวันยังมาทำแบบนี้อีก
ทำไม
แขนขาแกก็อยู่ครบนะเว้ย แกไม่คิดอยากจะออกไปทำมาหากินเองบ้างหรือไงวะ นี่กะเล่นจะมาขอเจ๊เขากินฟรีอย่างเดียวแบบนี้เขาก็ไม่ไหวหรอกนะเว้ย
คนสมัยนี้ช่างไร้น้ำใจจริงๆเว้ยหมูปิ้งแม้แต่แค่ไม่กี่บาทก็ให้กันกินไม่ได้ ถ้าไม่มีน้ำใจกับลูกค้าแบบนี้ก็ไม่ต้องมาขายของหรอกเสียภาพลักษณ์แม่ค้าเปล่าๆ
อ้าวแกพูดแบบนี้มันก็พูดไม่ถูกนะเว้ยพูดจาให้มันดีๆหน่อยเกิดมาฉันก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ พอเขาใจดีด้วยก็มีแต่จะเอาของเขาแต่พอเขาใจร้ายใส่เนี่ยก็หาว่าเขาไร้น้ำใจ สรุปแกเองนั่นแหละที่เป็นคนเห็นแก่ตัว
โอ้ย น่ารำคาญเว้ย ฉันมาขอข้าวกินไม่ต้องมาสั่งสอนฉัน
ถ้าจะมาทำแบบนี้ วันหลังไม่ต้องมาที่ร้านฉันแล้วนะ ออกไปจากร้านฉัน ออกไป
หน่อยนี่คุณกล้าไล่ผมเหรอ
ก็เออนะสิเจ้าของร้านเขาไล่แล้วออกไปเลยไป
โถ่ย
ไปไหน ทำลายข้าวของเขาแล้วอะจะหนีไปง่ายๆแบบนี้เหรอ
แล้วไง
จ่ายค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีตังค์ไม่จ่ายเว้ย
ไม่จ่าย ได้ ถ้าแกไม่จ่าย คลิปนี้ได้ถึงมือตำรวจแน่
มีข้าวให้กินฟรีแบบนี้ทุกวันแบบนี้ก็ดีสิเว้ย ชีวิตดีขนาดเนี้ยจะทำงานให้มันเหนื่อยทำไม
ที่แท้ ก็เป็นโจรในคราบขอทาน แกล้งทำตัวน่าสงสารเพื่อคนอื่นเห็นใจนี่เอง
เอาความหวังดีของคนอื่น มาใช้ในทางที่ผิด ทำแบบนี้ได้ไง
จริงเจ๊ โคตรนิสัยเสีย
อ่ะเอาไป
เอาเฮ้ยจะรีบไปไหนแล้วเว้ยกลับมาก่อนดิ โห ไม่แน่จริงนี่หว่า
เป็นเพราะว่าเราให้เขาจนเคยชิน พอไม่ให้ ก็แสดงท่าแท้ออกมา